ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าพวกคุณมาพบใครเหรอคะ
เป็นแค่แม่บ้านเสอะมาขวางทางพวกฉันได้ไง
คุณแม่คะได้กลิ่นอะไรเหม็นๆแถวนี้ไหมคะ
ทางนี้ค่ะคุณหญิง
เดี๋ยวก่อนค่ะ ถ้าพวกคุณไม่แจ้งว่าเป็นใครก็เข้าไปไม่ได้นะคะ
นางคนตาต่ำ
นางคนไม่เจียมตัวกล้าดียังไงมาขวางทางพวกฉัน
นี่แกไม่รู้เหรอว่าพวกฉันสามคนเป็นใคร ฉันคือเมียประธานบริษัท
ฉันคือเลขาของประธานบริษัท
ส่วนฉันเป็นแม่ของประธานบริษัท
ส่วนฉันคือแม่บ้าน
อยากมีซีนเหรอจ๊ะ ขอโทษนะ
ชาติเนี้ยแกคงไม่มีวันได้เลื่อนขั้นเป็นเมียท่านประธานแบบฉันหรอกจ้ะ
เราต้องไปฟ้องท่านประธานให้ไล่มันออกค่ะ
งั้นพวกเราไปกันเถอะ
แต่ห้องประธานอยู่ทางนี้นะคะ
อุ้ม มีอะไรหรือเปล่า เสียงดังเข้าไปถึงห้องผมเลย
ถ้าอยากรู้ก็ไปถามเมียท่านประธานสิคะ
ฮะ
ถ้าท่านประธานมีเมียแล้วก็ไม่ควรมาให้ความหวังกันแบบนี้นะคะ
คุณหมวยจะกินของแบบนี้จริงๆหรอคะ
นั่นสิ แม่ว่าเราไปกินภัตตาคารหรูๆดีกว่านะ
แต่ว่าหมวยไม่เคยกินเนี่ยคะ เคยเห็นแต่ในทีวีก็เลยอยากลอง
ว้ายน้ำปลาร้ากระเด็นใส่แขนฉันอีโอ๊ยคุณแม่คุณแม่เอามาได้ค่ะ
คุณผู้หญิงเป็นไรไหมคะ นี่แกตามอะไรของแกเนี่ย
ถ้าแขนคุณแม่ฉันเป็นผื่นขึ้นมานะ แกเนี่ยมีปัญญารับผิดชอบไหม
โอ๊ย ฉันก็โดนทุกวัน แขนไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ย
อีก็แขนแกทั้งด้านทั้งหนา ไม่ได้บอบบางเหมือนแขนฉันนี่
แกรู้ไหมว่าผู้ฉันเป็นใคร
ฉันเป็นเมียประธานบริษัท
ฉันคือเลขาของประธานบริษัท
ส่วนฉันเป็นแม่ของประธานบริษัท
ทำไม กลิ่นมันแรงจังเลยอะคะ
นี่มันคืออาหารที่คนกินได้จริงเหรอ
เราเปลี่ยนใจยังทันนะคะ
ข้าวเกรียบไหมคะ ช่วยอุดหนุนหน่อยได้ไหมคะคุณพี่ ช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ
แกคิดว่าผู้ดีมีระดับอย่างพวกฉันจะมากินของกระจอกกระจอกแบบนี้เหรอ
รู้ไหมว่าพวกฉันเป็นใคร
ฉันคือเมียประธานบริษัท
ฉันคือเลขาของประธานบริษัท
ส่วนฉันคือแม่ของประธานบริษัท
พวกฉันไม่มีทางกินข้าวเกรียบบ้านๆแบบนี้หรอกอย่ะ
เดี๋ยวค่ะท่าน พวกท่านน่ะลืมจ่ายค่าส้มตำค่ะ
แน่ขับรถภาษาอะไรเนี่ยไม่เห็นคนหรือไงยะ
ก็พวกเจเล่นยืนกลางถนนแบบเนี้ยผมก็บีบแตรไล่สิครับ
เจ๊บ้านแกสิ พวกฉันน่ะมันคนละระดับกับแกนะ
แล้วรู้ไหมว่าพวกฉันเป็นใคร
ฉันคือเมียประธานบริษัท
ฉันคือเลขาของประธานบริษัท
ส่วนฉันคือแม่ของประธานบริษัท
อุ้มครับ ผมไม่มีเมียจริงๆนะ
ไม่ต้องมาโกหกเลยอุ้มไม่ยอมเป็นเมียน้อยให้คุณหรอก
อุ้ม เดี๋ยวก็สิอุ้ม
โห ใช่สามคนนั้นจริงด้วย
แล้วจะทำยังไงดีอ่ะ
อุ้ม อุ้ม
มีเรื่องอะไรกันเหรอ
วันเนี่ยมีข่าวบอกว่ามีคนบ้าหลุดออกจากโรงพยาบาลอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นแก๊งสามสาวประธานบริษัทอ่ะ
อย่าบอกนะว่าเป็นพวกที่มาอ้างว่าเป็นเมียประธานอ่ะ
เอ้า นี่อุ้มโดนเหมือนกันเหรอ
อืม นั่นไงแกประธานบริษัท
เฮ้ย ไปช่วยกันจับตัวส่งโรงพยาบาลดีกว่า
ไปคุณไอ
ปล่อยฉันนะ ปล่อย ปล่อย
คุณแม่
เอามือสองข้อออกมาจากแม่ท่านประธานแบบนี้นะ
เอาออกไป แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ฉันคือเมียประธานบริษัท
ฉันคือเลขาประธานบริษัท
ส่วนฉันเป็นแม่ของประธานบริษัท
ทางนั้นค่ะคุณพยาบาล
เมียท่านประธานเลขาท่านประธานคุณแม่ท่านประธานกับบริษัทกับดิฉันเถอะค่ะ
ฉันก็เบื่อที่จะไปเกลือกกลัวกับไอ้พวกกระจอกกระจอกเต็มทนแหละ
งั้นเรากลับบริษัทกันดีกว่าค่ะ
เชิญค่ะคุณผู้หญิง ภารกิจสำเร็จ ขอบคุณนะคะที่แจ้งเบาะแสให้กับทางโรงพยาบาล
ค่ะ
หลังจากนี้คงต้องงดเปิดดูละครคุณธรรมให้คนไข้เห็นแล้วล่ะค่ะไม่งั้นได้เป็นเมียท่านประธานทั้งโรงพยาบาลแน่ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
คราวนี้เชื่อผมได้ยังล่ะครับว่าผมไม่มีเมีย แล้วเมื่อไหร่ผมจะเลื่อนขั้นจากประธานเป็นหวานใจสักทีล่ะครับ
งั้น ต่อไปเนี้ยให้เรียกฉันว่า เมียประธานบริษัท
ครับผม
ฉันคือเมียประธานบริษัท
ฉันคือเลขาประธานบริษัท
ส่วนฉันแม่ของประธานบริษัท
แกไม่มีสิทธิ์มาสั่งให้พวกฉันกินยาหรือว่าทำอะไรทั้งนั้น
แต่ท่านประธานสั่งมานะคะ
พยาบาลเป็นไรอะ
เออเขาบ้าเปล่าก็ทงประธานอะไรมีไหน
ผมเนี่ยแหละประธานบริษัท ในนามท่านประธานผมขอสั่งให้พวกคุณทำตามพนักงานคนนี้
โอ๊ยนี่มันเป็นเมียน้อยคุณใช่ไหมทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้
แกทำให้ลูกสาวฉันเสียใจ
เดี๋ยวอีนุ่นคนนี้จะจัดการเรื่องเมียน้อยนี่เองค่ะ
นี่คุณแอบดูละครคุณธรรมให้คนไข้เห็นใช่ไหมเนี่ย ครั้งหน้าระวังหน่อยนะ ผมไม่รู้ว่าจะต้องรับบทเป็นอะไรอีก คุณไหวครับ ผมจะเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนี้แล้วครับ
คุณพาจะไม่โกหกกันใช่ไหมคะ
ครับ งั้นพวกเราไปพักผ่อนกินยากันเถอะ
ค่ะ
คุณพระรอบ่อยด้วย
รอบหน้าดูไอ้ขากับทองกวาวดีกว่า เจ๊หนีพี่ขี่ควาย คุณพาเราด้วยค่ะ